เริ่มกันเลยนะคะ ละลายเนยก่อนค่ะ เพื่อหมูจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ ที่นี่เรามีเนยให้ไม่จำกัดเลยนะคะ ค่ะ จะกินอะไรก่อนดีนะคะ เอาน้องกุ้งก่อน ค่ะ กุ้งสดมาก เดี๋ยวเราลองกุ้งกันเลยนะคะ นี่ดูกุ้งที่นี่จะสดแล้วก็แต่งตึง คือน้ำจิ้มชูโรงของเรานะคะ ตัวใหม่เป็นน้ำจิ้มหม่าล่า เป็นได้ทั้งน้ำจิ้มและน้ำซุป อันนี้เรามีให้แยกนะคะ เดี๋ยวช่องนี้เราจะทำเป็นหม่าล่า หลังจากย่างมาได้สักห้านาทีนะคะ เราก็ใช้หม่าล่าเลยค่ะ ตัวนี้ทาเลย เดี๋ยวลองปูอัดกันก่อน อืม หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลย อืม ร้อนอ่ะ อืม เผ็ดชานะคะ ชามาก อร่อยอ่ะ ขอเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวป้ายไปอีก เอาอันไหนดีเอ่ย นี่เต้าหู้ปลา ป้ายให้เยอะๆเลยค่ะ หอม หอมอร่อยมาก ขอเบิ้ลหน่อย ค่ะ เต้าหู้ปลาเป็นตัวเลย เดี๋ยวเราค่อยตามด้วยน้ำซุปนะคะ อืม นุ่มอ่ะ ชิมน้ำซุปหม่าล่านะคะ นี่มีสองน้ำซุปนะ หอม มันหอมกลิ่นหม่าล่ามากเลย ขึ้นจมูกเลยค่ะ จมูกโล่งมาก อืม อร่อยอ่ะ มันมีแบบเผ็ดขึ้นมาแล้วก็ทำให้โล่งไปเลย อืมเข้มข้น กินอะไรดีเนาะ กินผักก็แล้วกัน อืม หอมอร่อย ตอนนี้ชีสก็พร้อมแล้วนะ แต่หมูไม่พร้อมค่ะ ชีสพร้อมแต่หมูไม่พร้อมนะ ย่างไปก่อนเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวกุ้งนะคะ กุ้งชิมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กุ้งตัวโตๆปังเด้งมาก ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่ผักเข้าไป อืม อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวถึงใจอ่ะ อร่อย อันนี้เป็นน้ำซุปดั้งเดิมนะคะ อืม อร่อยหวานกลมๆ อืม รู้สึกเลี่ยนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปหม่าล่ากันต่อ แต่ว่าทำไมถึงตักแต่ผักนะ เป็นคนชอบกินผักค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ ก็จะกินสามชั้นให้ดู อืม ตอนนี้เบคอนนะคะ เบคอนพรีเมียมนะคะ เบคอนราดชีสยืดเลย นี่เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มสูตรดั้งเดิมของทางร้านเลยค่ะ นี่ กำลังจะเข้าปากแล้วนะ อืม กลิ่นชีสขึ้นจมูกอะ เบคอนนุ่มมาก ละลายในปากเลยอะกินกับชีสแบบ โคตรฟินเลยค่ะ เดี๋ยวตามด้วยน้ำซุปอะไรดีนะ นี่น้ำซุปสูตรดั้งเดิมค่ะ คนถ่ายกลืนน้ำลาย คนถ่ายกลืนน้ำลาย เปิดเตาก่อนค่ะ เมื่อกี้คิดว่าลูกค้ามา น้ำซุปหม่าล่าก็อร่อย ถ้าใครอยากกินหม่าล่านะคะ ทั้งน้ำซุปแล้วก็ทานะคะ เชิญที่ร้านได้เลยค่ะ วันนี้เราเปิดตัวน้ำซุปหม่าล่าแล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่านะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ โทรสั่งเราได้เลยค่ะ ตามเซต combo set หรือว่าเซตเล็กเซตใหญ่โทรสั่งได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สาม หก ค่ะ